สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลง ลุงขี้เมานะครับของคาราบาวนะครับ เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ A minor นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับเพลงนี้ไม่ได้ drop สายนะครับ ในช่วงแรกนะครับ จะเป็นการเล่น picking นะครับ เหมือนใน ที่เห็นไปนะครับ ก็จะ picking อยู่แค่สองคอร์ดนะครับ ระหว่างคอร์ด A minor นะครับ กับคอร์ด G นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับจับ A minor นะครับ คิดว่าทุกคนนะครับคงจับได้นะครับถ้ายังไงก็ ไปดูในฟอร์มคอร์ดเอาเองนะครับ จับ A minor ครับแล้วก็ยกนิ้วชี้นะครับขึ้น นะครับ ต่อไปนะครับดีดไปที่สายห้า แล้วก็สี่ แล้วก็สองนะครับ จังหวะที่ดีดสายสองนะครับ เอานิ้วชี้ลงฟอร์มเดิม ก็จะเป็นการ hammer on นะครับ แบบนี้นะครับก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับดีดสายสาม แล้วก็สายหนึ่ง นะครับเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น อ่านะครับ นะครับแล้วก็ดีดสายสอง อ่านะครับก็จะเป็น นะครับต่อไปนะครับให้เปลี่ยนไปจับฟอร์มคอร์ด G นะครับ แล้วก็ดีดไปที่สายหก แล้วก็สาม แล้วก็หนึ่ง นะครับ แล้วก็กลับมา A minor นะครับแล้วก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับ นะครับ จะเล่นวนวนกันอยู่แบบนี้นะครับ เล่น เอ่อ เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ จะเล่น วนอยู่สี่รอบนะครับ สี่รอบ นะครับ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับ อันนี้นับเป็นหนึ่งรอบนะครับ วนมา A minor เป็นหนึ่งรอบ สอง สาม นะครับ รอบที่สี่นะครับ จบที่ A minor นะครับ ก็จะเป็น จบแค่นี้นะครับ รอบที่สี่นะครับ จะไม่ไปคอร์ด G แล้วนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ในท่อน อ่า picking นะครับ ท่อนเปิดหัวขึ้นมานะครับ อ่า ต่อไปนะครับ จะเป็น อ่า ท่อน โซโล่นะครับ ก็จะเป็น อ่า นะครับ อ่า โน้ตแรกนะครับ สายสามนะครับ ช่องเจ็ดนะครับ สไลด์มาเก้า แล้วก็สายสองช่องสิบ แล้วก็สิบสาม แล้วก็สิบสองครับ ดันครึ่งเสียงนะครับ สายสองนะครับ นะครับ ก็จะเป็น นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ สายหนึ่งช่องสิบสอง แล้วก็สายสอง สิบสอง ดันครึ่งเสียงเหมือนเดิม นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ สายสอง สิบสอง แล้วก็สิบเอ็ด แล้วก็กลับมาสิบสอง นะครับ นะครับ แบบนี้ อ่า ท่อนต่อไปนะครับ สายสอง สิบสอง สไลด์มาสิบสาม แล้วก็สิบสอง แล้วก็สิบ สิบสอง แล้วก็ดันครึ่งเสียงนะครับ อ่า ก็จะเป็น นะครับ อ่า ต่อไปนะครับสายหนึ่งช่องสิบสอง แล้วก็สายสอง สิบสองดันครึ่งเสียงเหมือนเดิม นะครับ อ่าต่อไปนะครับสายสองช่องสิบ hammer on มาสิบสอง แล้วก็เกี่ยวกับไปสิบเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบสองสไลด์มาสิบสาม แล้วก็สายหนึ่ง สิบสอง แล้วก็สิบสาม แล้วก็สไลด์มาสิบห้า อ่าแล้วก็ ดีดซ้ำแล้วก็ดึง โน้ตออกมาที่สิบสาม นะครับก็จะเป็น นะครับ จังหวะที่ดึงโน้ตออกมาแล้วก็ดีดซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ อ่า อ่า ต่อไปนะครับ สายสอง สิบสองดันครึ่งเสียงเหมือนเดิมนะครับ ดันค้างไว้นะครับคราวนี้แล้วก็ใช้นิ้วก้อยนะครับที่เหลือ กดที่สายหนึ่งช่องสิบสาม แล้วก็ดีด นะครับตรงนี้จะให้เสียงระหว่างสายหนึ่งนะครับกับสายสองนะครับค้างนะครับ ก็จะเป็น อ่านะครับดีดด้านค้างไว้นะครับ แล้วก็นิ้วก้อยกดกดสายหนึ่งช่องสิบสาม นะครับ แบบนี้ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ สายสอง สิบสองสไลด์มาสิบสาม แล้วก็กลับมาสิบสอง นะครับ นะครับแบบนี้ ต่อไปนะครับสายสองช่องเก้า แล้วก็สิบนะครับจบ นะครับ อ่านะครับก็จะเข้าท่อนร้องนะครับต่อไปนะครับ ก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงลุงขี้เมานะครับของคาราบาวนะครับผม เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าจะมีอะไรนะครับรอติดตามชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ